ปลาอบโอ่ง
ย่างในโอ่งนี่คือความร้อนเขาจะอยู่ดีและอย่างคือควันไม่เยอะมากนะคะ
เราไปกุ้มครับทุกท่านวันนี้ยูซุปอยู่ย่านอ่อนนุช39แล้วก็ย่านพัฒนาการ38นะครับผม แล้วก็มาเจอร้านนี้ฮะปลาอบโอ่งจริงๆเราจะได้ยินคำว่าไก่อบโอ่งนะอันนี้คือไม่คุ้นหูเหมือนกันนะเดี๋ยวตามเข้าไปดูกันว่าเขาขายกันยังไงเมนูเขาเป็นยังไงนะฮะผมตามยูซุปเข้าไปดูกันครับ ครับก็ตอนนี้ยูซุปอยู่กับเจ้าของร้านแล้วนะครับผมเดี๋ยวให้เจ้าของร้านทักทายคนดูหน่อยครับ
ค่ะสลามอะลัยกุมค่ะยาฮุสนานะคะ เมนูของเราเป็นเมนูเมี่ยงปลาอบโอ่งนะคะเราขายเป็นชุดนะคะราคาชุดละ150บาทนะคะอันนี้เป็นเมนูเพื่อสุขภาพเมนูหนึ่งนะคะเวลาที่เราขายก็คือประมาณบ่าย 3 โมงครึ่งนะคะถึง6 โมงประมาณนี้ค่ะอาจจะมี ปิดช้านิดหน่อยแล้วแต่นะคะอันนี้อยู่ตรงหน้าบ่อปลาเลยค่ะยังไงก็ลองผ่านมาลองแวะมา อุดหนุนได้นะคะ
ปลาเนี่ยเราเลี้ยงเองหรือรับมา
อ๋ออันนี้เป็นปลาของเราเป็นปลาในบ่อของเราเลยนะคะเนี่ยมีบ่อปลาอยู่ข้างๆเลยค่ะ
และไฮไลท์ของเราคือเราอบในโอ่ง
ใช่ค่ะเราอบในโอ่งนะคะอาจจะไม่มีควันมันอาจจะไม่ค่อยเห็นนะคะแต่ถ้ามานี่คือเห็นปลาเห็นบ่อนี่ใช่เลยค่ะแวะได้เลยค่ะ
ทำไมถึงไม่เอาปลาไปย่างเตาถ่านแต่ทำไมมาย่างแบบในโอ่ง
อ๋อย่างในโอ่งนี่มีความรู้สึกว่าคือย่างในโอ่งนี่คือความร้อนเขาจะอยู่ดีและอีกอย่างคือควันไม่เยอะมากนะคะ
และน้ำจิ้มของเราเราทำเองด้วย
น้ำจิ้มทำเองทุกอย่างทำเองค่ะจะเป็นแบบเป็นอาหารเรียกว่าอาหารคลีนก็ได้นะคะ
อย่างนี้เรามีวันหยุดไหมครับเนี่ย
หยุดเสาร์อาทิตย์ค่ะ
ฝากเบอร์โทรหน่อย
เบอร์โทรนะคะโทรมาสั่งกันได้นะคะ 087-511-8966 ค่ะ
อันนี้คือเบอร์นี้เลย
เบอร์นี้เลยค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวทิ้งท้ายเชิญชวนอีกทีนึง
ค่ะค่ะ เพื่อนๆหรือว่าท่านใดที่ผ่านมาทางด้านอ่อนนุช39นะคะหรือว่าพัฒนาการนี่ลองแวะมาดูตรงบ่อปลาที่มีอยู่ที่เดียวนะคะมาอุดหนุนกันได้ค่ะ
โอเคครับฝากร้านด้วยนะครับผมเป็นร้านลับอีกร้านหนึ่งที่ยูซุปแวะมาเจอจริงๆนะครับผมโอเคฮะลองแวะมากันครับผมเดี๋ยวไปลองดูเมนูกันไป เมนูปลาเผามาแล้วนะครับผมเดี๋ยวลองเทสกันเลยดีกว่ามาอันนี้คือให้พ่อค้าแบบลอกหนังปลาออกเรียบร้อยละ
ไหนเราเปิดให้ดูหน่อย
เดี๋ยวเราเปิดโชว์เลยเปิดโชว์ยั่วๆใครเห็นกลางคืนนี่คือเสียใจด้วยนะเทน้ำจิ้มไป เป็นไงบ้างอันนิส
น่ายั่วมาก
มาบิสมิลลาห์ ปลานี่คือสดมากนะฮะ นี่ มันใหญ่มากอ่ะ โอ้ว้าว แวะมาโดนกันฮะบอกเลยว่าถูกอกถูกใจทุกคนแน่นอน แล้วก็นิดนึงฮะตอนนี้เพจมากันของเราเนี่ยมีแอปพลิเคชันแล้วไว้ใช้ค้นหาร้านฮาลาลทั่วประเทศไทย คุณอยู่ที่ไหนคุณสามารถเจอร้านฮาลาลได้ใกล้ๆเลยนะผมโหลดมาใช้กันนะทั้ง Android iOS บอกเลยว่าไม่มีผิดหวัง ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวขอตัวไปชิมก่อน อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ